สวัสดีค่ะ ปูไปรยานะคะ วันนี้ปูมากับ Misty Mynx ค่ะ พวกเราจะมาสาธิตท่าออกกำลังกายเพื่อเสริมให้สะโพกเรางอนขึ้นสวยขึ้นค่ะ จริงๆท่าพวกนี้เป็นท่าที่ง่ายมาก แล้วสามารถทำได้ที่บ้านหรือไม่ก็ทำที่ยิมที่คุณไปประจำได้อยู่แล้วค่ะ เหมาะสำหรับทุกคนค่ะ อุปกรณ์นี้ชื่อว่า Viper นะคะท่าเมื่อกี้นี้ที่ปูทำคือ Viper Extension ค่ะ Extension คืออะไร คือการยืด ที่ปูชอบออกกำลังกายอุปกรณ์อย่างนี้มากกว่าเล่นเวทเล่นอื่น เพราะว่าท่าเดียวเราได้กล้ามเนื้อหลายส่วนค่ะ เมื่อกี้นี้ที่เราทำก็คือการที่เรายืดอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าการ extend ร่างกายเรา เวลาเรายืดเราสามารถออก กล้ามเนื้อที่หน้าท้องที่แขน แล้วเวลาเราทำอย่างนี้นะคะ การลันจ์ค่ะ มันช่วยยกกระชับสะโพกเราค่ะสำหรับสาวๆที่ต้องการสะโพก กระชับก็ต้องมาเล่นท่านี้ค่ะ ท่าเมื่อกี้นี้เขาเรียกว่า squat scorpion lunge ค่ะ จริงๆมันเป็น2ท่านะคะ ถ้าเราแค่ลงตรงๆ อันนี้คือ squat ที่สาวๆทุกคนอยากทำอยู่แล้ว แต่ท่าที่ปูทำ2ท่าในท่าเดียวกันอีกท่าหนึ่งคือ scorpion lunge ซึ่งเป็นการ ลงน้ำหนักกับขาข้างเดียว การที่เราลงน้ำหนักขาข้างเดียว มันทำให้ สะโพกเรา ยกกระชับขึ้นค่ะ ก็สำหรับผู้หญิงที่อยากเริ่มเล่นจริงๆแล้ว เราเริ่มแค่ตรงเนี้ยปูว่าตรงเนี้ยก็ประมาณ10 โลแล้วอะแค่เหล็กมันนะคะ แล้วเพิ่มไปนี่ประมาณ20 โล ถ้าเกิดจะเริ่มอะ เริ่มแค่เหล็กอย่างเดียวก่อนดีกว่า ไม่ต้องมีน้ำหนักเพิ่มเข้าไป แต่สำหรับปูตอนปูเริ่มด้วยเหล็ก แต่ปูเล่นครั้งหนึ่ง80 ครั้ง ก็คือ 20 ครั้งหยุด 20 ครั้งหยุด แต่เวลาคุณหยุดคุณพัก 1 นาทีแค่นั้นก็พอ จริงๆ เวลาเล่นเวท คนจะบอกว่า เราต้องพัก เราไม่ใช่เล่นแบบ 80 รอบ <laughs> เล่นทีเดียว สาวๆ เพิ่งเริ่มปูแนะนำเริ่มด้วย 10 โล 15 โล แล้วทุกเดือนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ สำหรับสาวๆ ที่อยากมีหุ่น Fit and Firm Perfect ที่สุด ก็อย่าลืมติดตามชมใน Misty Mynx YouTube Channel ค่ะ